เขาเรียกว่ากลุ่มที่1นะกลุ่มที่1เนี่ยอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับเนื่องจากยังไม่อยู่ในวัยทำงานแล้วก็ไม่ใช่แรงงานนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับ วันนี้มาอัปเดตข้อมูลกันนิดนึงครับสำหรับเรื่องน่ารู้ครับมาตรการเยียวยา 5,000 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับใครบ้างหมดสิทธิ์รับ 5,000 บาทเยียวยานะครับช่วงวิกฤตโควิด -19 นี้นะครับถ้าเราดูนะครับ ด่านแรกเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของเขาเรียกว่ากลุ่มที่1นะกลุ่มที่1เนี่ยอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับเนื่องจากยังไม่อยู่ในวัยทำงานแล้วก็ไม่ใช่แรงงานนะครับกลุ่มที่2นะครับคือคนที่ว่างงานอยู่ก่อนแล้วนะครับไม่ใช่กลุ่มแรงงานลูกจ้างหรืออาชีพอิสระที่เดือดร้อนจากนะครับช่วงวิกฤตโควิด -19 นะครับเช่นถูกเลิกจ้างถูกลดเงินเดือนหรือนะครับสถานประกอบการถูกปิดนะครับ3นะครับกลุ่มผู้ที่ได้รับเงินชดเชยกรณีว่างงานจากประกันสังคมนะครับ 4. กลุ่มข้าราชการนะครับยังมีงานทำและได้รับเงินเดือนปกติ 5. กลุ่มผู้รับบำนาญนะครับยังได้รับการดูแลจากรัฐอย่างสม่ำเสมอนะครับ กลุ่มที่6นะครับกลุ่มนักเรียนนักศึกษานะครับเรียนหนังสือเป็นหลักนะครับไม่ใช่กลุ่มแรงงานนะครับลูกจ้างหรืออาชีพอิสระนะครับหากมีหนี้กยศ.จะได้รับการพักชำระหนี้นะครับหลายล้านคนกลุ่มที่7ครับเกษตรกรนะครับ กลุ่มนี้คือรัฐเตรียมให้ความช่วยเหลือนะครับเยียวยาผลกระทบจากโควิด -19 ระยะที่3อยู่แล้ว กลุ่มที่8ผู้ค้าขายออนไลน์นะครับธุรกิจยังดำเนินได้ตามปกตินะครับและการขนส่งสินค้ายังดำเนินต่อไปได้ กลุ่มที่9นะครับคนงานก่อสร้างครับเป็นกลุ่มอาชีพที่ยังดำเนินต่อไปได้นะครับการก่อสร้างยังไม่ถูกระงับ และกลุ่มสุดท้ายนะครับคือกลุ่มนะครับโปรแกรมเมอร์นะครับอาชีพที่ยังมีความยืดหยุ่นนะครับในการทำงานสถานที่ใดก็ได้ยังไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากโควิด -19 นะครับขอบคุณข้อมูลนะครับจาก www เราไม่ทิ้งกันนะครับช่อง Freedom Channel นะครับผม Kasemsan ผิวแดงต้องล่ำลาไปแล้วขอบคุณมากสวัสดีครับ